สวัสดีครับทุกคนเรามาเจอกันในเนื้อหาแบบฝึกหัดของไวยากรณ์ อี พี ที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เราสรุปกันในเนื้อหาของหลักในการเรียงคำเพื่อสร้างประโยค เราสรุปกันว่าเรียงคำจากหน้าไปหลังตรงกันเลยระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษตามโครงสร้างของประธาน กริยากรรม และส่วนขยายต่อกันไปเรื่อยๆ เฉพาะด้านในของคำพูดของประโยคนั้นอาจจะมีจุดที่ต้องแปลตรงกันข้ามนั่นคือจุดของการขยายคำนาม และจุดของการวางคำถามไว้ที่หน้าประโยคทันที นอกจากนี้นะครับ เราไปดูเรื่องของคำนามที่สำคัญสำคัญที่เป็นพื้นฐานในการเรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกๆ ตอนที่เรายังไม่รู้คำศัพท์ คุณครูจะเอาคำนามที่สำคัญสำคัญเราเรียกว่า pronoun ก็คือมือโปรของคำนามนั่นเองนะครับ โดยคำนามเมื่อเราไปวางไว้ข้างหน้าก็คือเมื่ออยู่ข้างหน้า เราจะตั้งชื่อเขาว่าเป็นท่านประธานนะครับ เป็นประธาน ฉันคือคำว่า I คุณคือ you พวกคุณ you เหมือนกันนะครับ พวกเรา we พวกเขา they เขา he หล่อน she มัน it นะครับ ส่วนเมื่อคำ pronoun พวกนี้ไปอยู่ทางด้านหลังกริยา เขาจะโดนกระทำก็คือเขารับกรรมไปแล้ว เราก็เลยตั้งชื่อเขาใหม่ว่าเป็นกรรมนะครับ I เป็นเป็น me you เหมือนเดิม พวกเราเป็น us พวกเขา them ลงเสียงหนัก เขา him ลงเสียงหนัก หล่อน her it เป็น it เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคำว่าของที่แปลจากหน้าไปหลังได้เหมือนกัน ของฉันเราใช้คำว่า my ของคุณ yours ของพวกคุณ yours ของพวกเรา ours ของพวกเขา theirs ของเขา his ของหล่อน hers ของมัน its นะครับ กลุ่มนี้จะชอบมีตัว s ต่อท้าย ยกเว้นคำว่า my ของฉัน วางตรงด้านท้ายของประโยคตามวิธีการสื่อสารเหมือนคำศัพท์ ก็ได้ วางทางด้านหน้าก็ได้นะครับ คำว่าตนเองนะครับ ก็คือ self เป็นเนื้อหาที่คุณครูโยงไปเพื่อให้เรารู้จักกับเรื่องของเอกพจน์ และก็พหูพจน์ เนื่องจากจำนวนก็คือพจน์เนี่ยภาษาภาษาไทยคำว่าพจน์เนี่ยก็แปลว่าจำนวนของประธานมีความสำคัญมากๆในการที่จะใช้รูปของกริยา คุณครูก็เลยสอนให้พวกเรารู้จักกับเอกพจน์และพหูพจน์ตอนนั้น โดยเอาเนื้อหาพวกนี้มาโยงด้วย myself ตัวฉันเอง yourself ตัวคุณเอง himself ตัวเขาเอง herself ตัวหล่อนเอง itself ตัวมันเอง ไม่เติม s ก็คือประธานที่ไม่เติม s ก็คือประธานตัวเดียว รวมถึงประธานที่นับไม่ได้เราไม่นับมัน เราก็เลยถือว่ามันเป็นเอกภาพ เป็นเนื้อเดียวก็เป็นเอกพจน์นั่นเองนะครับ นามเอกพจน์ ครูเกริ่นไปว่ากริยาที่เราสื่อสารในปัจจุบัน เวลาปัจจุบันเนี่ยเราใช้สำหรับประโยคง่ายๆนั้น กริยาต้องเติม s นั่นเอง ส่วนคำว่า พวกคุณเอง yourselves พวกเราเอง ourselves พวกเขาเอง themselves พวกเนี้ยเป็นนามหลายตัวใช่ไหมครับ นามหลายตัว เอาคำนามนั้นมาเติม s นะครับ หรือบางตัวก็มีการเปลี่ยนรูปไป เราเรียกเขาว่าพหูพจน์ นามพหูพจน์เขาเติม s อยู่อยู่แล้วที่ตัวเขาหรือเขาเปลี่ยนรูปไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเราไม่ต้องไปเน้นเติม s ที่ประที่กริยาอีกนะครับ ประธานเป็นพหูพจน์ก็คือหรือประธานเติม s อยู่แล้วสำหรับคำพูดง่ายๆ simple simple ไม่เติม s ที่กริยาอีก จริงๆ เรื่องพวกนี้ก็คือคุณครูท่านสอนพวกเราให้รู้จักกับประโยค simple แรกๆ ง่ายๆที่สุดก็คือ present sim ตั้งแต่เราอยู่อนุบาลเลยนะครับ เป็นเรื่องเดียวกัน ตอนที่เราโตเราไปเรียนในเรื่องของ present tense present simple tense อีกครั้ง ตอนที่อยู่ม หนึ่ง ม สอง พอเราโตแล้วคุณครูเอาไปสอนในอีกหนึ่งมิติแค่นั้นเอง ทีนี้ครูชี้ให้พวกเราเห็นว่าไอ้นี่ด้วย บางคนกลัวภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆป ห้า อย่างยุคครู บางคนเริ่มกลัวตอนม หนึ่ง เพราะว่าคุณครูสอนเรื่องพวกนี้แล้วเราไปจำเอาคำที่คุณครูสอนเรามา เราจำพลาดเองนะครับ คุณครูบอกว่าประโยคแปลจากหน้าไปหลัง จุดของการแปลจากหลังมาหน้าเป็นจุดของการขยายคำนาม จุดของการวางคำนามหน้าประโยค เราก็ดันไปเข้าจิตเข้าใจผิดว่าเป็นประโยคทั้งประโยค เพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดอาการกลัวภาษาอังกฤษไปนะครับ ไม่เป็นไรเรามาแก้กันใหม่ เดี๋ยวครูจะพาพวกเราเข้าไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเข้าไปตอนนี้ครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งสมมติมีสถานการณ์ว่าครูชื่อครูชื่อซันเนาะครูเดินไปที่บริษัทหนึ่งที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ครูก็บอกว่า สวัสดีครับ ผมซันจากบริษัทอิมซันแอนด์โคครับ ผมมีนัดกับคุณแพลงต้อน กรุณาแจ้งเขาด้วยว่าผมอยู่ที่นี่แล้ว ทีนี้ครูต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ ครูก็ทำยังไง ครูก็เตรียมประโยคภาษาอังกฤษไปเลย ง่ายๆ เรียงคำครูก็ Hi I am Sun from Imsun and Co. Hi I am Sun from Imsun and Co. ตรงๆ เห็นไหมครับ I am Sun ผมชื่อซันครับ เราใช้คำว่า I am เพราะซันไม่ใช่กริยานะครับ ที่เหลือก็เรียงคำ from แปลว่าจากนะครับ จากบริษัทไลจากหน่วยงานอะไรแล้วก็ใส่ไป I have a meeting with คุณ Plankton I have a meeting with คุณ Plankton อ่า เป็นกริยาใช้เลยแล้วก็เรียงคำ ผมมี meeting คือการประชุมกับคุณแพลงก์ตอนเรียงคำเลยนะครับ meeting meet แปลว่าพบ meeting แปลว่าการประชุมการพบปะ จุดของข้อสอบก็คือจุดตรงนี้ I ใช้คู่กับ have เมื่อกี้ I เป็นประธานนะครับ อยู่ทางด้านหน้าเรียกว่าประธานเราใช้ I I เป็นประธานเอกพจน์ที่ใช้กับกริยาเติม s รูปเดียวนะครับ ก็คือรูป I was ก็คือเป็นอดีตนะครับ พอเป็นปัจจุบัน I ใช้คู่กับ am เนี่ยเขามีคำพิเศษให้ใช้คือ I คู่กับ am แต่ถ้าเป็นอดีต am จะเปลี่ยนเป็น was เพราะว่า I ถือเป็นประธานเอกพจน์นะครับ I have เนี่ย a meeting จุดข้อสอบอีกอันนึงก็คือจุดของ article ครูเดินเข้าไปบริษัทนี้ แสดงว่าประชาสัมพันธ์ไม่รู้จักครูมาก่อน ครูก็เลยต้องเกริ่นให้ประชาสัมพันธ์เขารู้ก่อนว่า มีการประชุมอันนึงนะกับคุณแพลงตันครูเลยใช้ a แค่นั้นเองใช้ให้ถูกนะครับ article ไม่ยาก Please inform him that I'm here. Please inform him that I'm here. โปรดแจ้งเขาว่าผมอยู่ที่นี่แล้ว โปรดแจ้งเขาว่าผมอยู่ที่นี่แล้ว เหมือนเดิมคำกริยาใช้เลย ไม่ใช่กริยาต้องมี verb to be นำหน้าแค่นั้นนะครับ จุดที่เพิ่มมาก็คือเราเติมคำว่า please ลงไปเพื่อให้ประโยคดูนุ่มนวลขึ้น มีมารยาทขึ้น บางคนถ้าอยากพูดให้ soft สมมุติว่าเราไปเจอผู้ใหญ่แล้วก็เป็น please kindly ก็ได้นะครับ please kindly inform จุดของข้อสอบอีกอันหนึ่งนะครับ การเชื่อมประโยค สอง ประโยคเข้าด้วยกันนะครับคำเชื่อมที่แปลว่าว่าที่ซึ่งอันก็คือคำว่า that กับคำว่า which นะครับต่างกันยังไงคำว่า that ก็จะใช้ในความหมายทั่วๆไปกว้างมาก เรายังไม่รู้ว่าเป็นสถานการณ์อันไหนสถานการณ์มันหลายสถานการณ์เหลือเกินเราใช้ that ไปก่อน แต่ถ้าคำว่า which แปลว่าซึ่งนั้นอ่ามันจะมีไม่กี่สถานการณ์ มันจะมีไม่กี่อย่างให้เลือก แค่นั้นเองครับ รากมันมาอย่างนั้น ไม่สงสัยนะครับ เดี๋ยวครูไปที่แบบหัดที่สอง ในอีกสถานการณ์หนึ่งอ่าสมมุติประชาสัมพันธ์เขาเจอคุณสันละเขาก็บอกว่าเชิญนั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเรียนให้ท่านทราบนะคะ ท่านน่าจะรอคุณอยู่ตอนนี้ เครื่องดื่มอะไรที่คุณอยากได้คะอ่าน้องประชาสัมพันธ์ก็เตรียม สมมติตอนนี้ครูเป็นน้องประชาสัมพันธ์นะครูก็เตรียมประโยคในใจ เชิญนั่งครูก็ please have a seat หรือถ้าใครคิดคำว่า take ออกก็ please take a seat นักเรียนบางคนถามครูว่าต่างกันยังไง ไม่ต่างกันนะครับ take เป็นคำกริยาที่ที่ใช้แทนคำอื่นได้หลายคำมากนะครับ สื่อว่าไม่บ่อยแค่นั้นเอง อย่างเช่น I take a shower อย่างมากวันหนึ่งเราก็อาบน้ำแค่สองครั้งแค่เช้าเย็นแค่นั้นเอง เราใช้คำว่า take I take a taxi ฉันใช้แท็กซี่ ไม่มีใครใช้แท็กซี่ไม่ไม่มีใคร use taxi ทุกวันนะครับ เราควรที่จะใช้ take มากกว่า เพราะว่าถ้าใช้ทุกวันจนตายเลย Uh, please take medicine ทานยาเหอะ เราบอกเพื่อน เพราะว่าทานยาบ่อยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทานยาบ่อยเดี๋ยวแทนที่จะหายไข้ก็เป็นไข้แทน I take annual leave I take M C leave ลางาน annual leave ก็คือลากิจ M C คือ medical leave ลาลางานเหมือนกัน I take a nap นอนกลางวัน นอนไม่บ่อยนะครับ ถ้าใครนอนบ่อยพ่อแม่บ่นตายเลยว่าเราขี้เกียจอย่างเงี้ยครับ เหมือนกันเลย เราก็แสดงว่าเราเชิญเขานั่ง นานๆทีเราเจอเราเจอแขกเราก็เลยบอก please take a seat ก็ได้ I will inform him เหมือนเดิมกริยาใช้เลย ประธานคือ I อยู่ทางหน้าประโยคนะครับ หลังกริยาช่วยห้ามเติม will would can could may might should must ห้ามเติม s e s e d a n g หลักการเดิมนะครับ หลัง will ต้องเป็นช่องที่หนึ่งปกติ อ่า him เป็น him ใช่ไหมครับ เพราะอยู่ทางด้านหลังกริยา เป็นประธานเราใช้ he เป็นกรรมก็คืออยู่หลังกริยาเราใช้ him นั่นเองเนี่ย He may wait for you now เขาอาจรอคุณอยู่ตอนนี้ He may wait for you now เห็นไหมครับ ประธานใช้ he จุดอีกแล้วกริยาช่วย wait ต้องเป็นช่องที่หนึ่งรูปปกติเลยนะครับ ห้ามไปเติมอะไรใดๆตรงไปในนี้ จุดของข้อสอบอีกจุดหนึ่งก็คืออาจจะเจอเป็นกรณีที่มีคนมีใครมีสิ่งที่เราคาดหวังอยู่ว่าเรารอใคร ใช้เป็น wait for นะครับ wait ตามด้วย preposition for เราจะเรียนในเรื่องของ idiom หรือ two word verb คำนี้ออกข้อสอบบ่อยนะครับ wait for you now เครื่องดื่มอะไรที่คุณอยากได้คะก็เป็น what drink would you like หรือบางคนยังไม่เก่งภาษาอังกฤษคิดไม่ออกบอกอาจารย์หนูใช้เป็น what drink do you want ได้ไหมก็บอกได้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นเด็กพูดกับผู้ใหญ่ ถ้าเราคิดคำว่า would you like ไม่ออกก็ลองพูดคำว่า do you want ให้มันอย่าห้วนนะครับ ก็คือพูดให้มันดูแบบ gentle พูดช้าๆก็ได้นะครับ หลักในการถามก็คือใช้คำถามวางหน้ากริยาช่วยก่อนนะครับคำถามตามด้วยกริยาช่วยเสมอ ในกรณีที่คำคำนั้นมีประธานนะครับ ที่เหลือเราก็เรียงประธานกริยากรรมและส่วนขยายไปเรื่อยๆโอเค เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันอยู่นะครับเรื่องนี้อ่ะเช็คอีก like เป็นกริยาตามหลัง would เห็นไหมครับ like เป็นกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติใช้เลย แค่นั้นเอง ประโยคนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สาม ในอีกบริบทหนึ่งครูสมมติว่าครูเป็นน้องชื่ออิมมี่ครูมาจากฝ่ายขายนะอยากพบมิสเตอร์ปรินเพราะว่าครูมีนัดกับเขาเนี่ยสมมติว่าครูเป็นผู้หญิงครูก็พูดฉันอิมมี่จากฝ่ายขายค่ะ ก็เป็น I am Immy from sale department I am Immy from sale department นะครับ ตรงๆ อิมมี่เป็นชื่อคนนะครับ ชื่อคน ไม่ใช่กริยาต้องมี am I เป็นประธาน am ทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยค อิมมี่เป็นกรรม ที่เหลือก็เรียงจากหน้าไปหลังเรื่อยๆตามโครงสร้างประธาน กริยากรรม และส่วนขยาย ทีนี้ในประโยคนี้ ส่วนขยายของประโยคเนี่ย เราแปลจากหลังมาหน้าตรงนี้ ฝ่ายก็คือ department department เนี่ยฝ่าย ฝ่ายขาย แค่นี้เองที่เราต้องระวัง ฉันอยากพบมิสเตอร์บรินเป็น I would like to meet Mister Brin. I'd like to meet Mister Brin ตรงๆนะครับ ฉันอยากที่จะเจอมิสเตอร์บรินค่ะ I want to meet Mister Brin ได้ไหมได้ แต่มันจะฟังดูห้วนนะครับ อยากให้ใช้เป็น I would like I'd like I'd like พูดเร็วๆ จุดข้อสอบเหมือนเดิมนะครับ กริยาสองตัวห้ามอยู่ติดกัน would like meet ไม่มีในภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเป็น to ก่อน เอา to มาคั่นตรงกลางจุดข้อสอบคุณครูจะไปออกในเรื่องของ infinitive นะครับ หรืออีกอันนึงที่มันเป็นเรื่องที่สอนคู่กันก็คือ gerund เติม ing ที่กริยาตัวหลังเขาก็จะมีบางคำที่ชอบใช้ to อย่างเดียว บางคำที่ชอบเติม ing อย่างเดียวเขาก็จะมีคำพวกนั้นที่ ถ้าเราจำคำพวกนั้นได้เราก็จะทำข้อสอบถูกนะครับจำครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเลยอ่ะ like เหมือนเดิมโดนบังคับไว้ว่าหลัง would นะครับ หลังกริยาช่วยห้ามเติม s e s e d i n g แค่นั้น I เป็นประธาน ต่อไป ฉันมีนัดกับเขาค่ะ I have an appointment with him. I have an appointment with him เหมือนเดิมจุดของข้อสอบนะครับ ฉันมี I เป็นประธาน เอกพจน์ที่เป็นข้อยกเว้นนะครับ ใช้คู่กับตัว s ตัวเดียวก็คือ I was ที่เหลือนะห้ามเติม s เลยทั้งหมดนะครับ I have I ใช้คู่กับ have an appointment with him ใช้ him เขาอยู่ทางด้านท้ายประโยคเป็นกรรมใช้ him appointment แปลว่าการนัดหมาย คุณอิมมี่เดินเข้าไปที่บริษัทหนึ่ง แสดงว่าน้องที่บริษัทนั้นที่เข้ามาต้อนรับคุณอิมมี่เขายังไม่รู้ว่าเป็นการนัดหมายตอนไหนอะไรยังไง เพราะฉะนั้นคุณอิมมี่ท่านก็เลยเกริ่นด้วยคำว่า an เห็นไหมครับ a an the จำได้ง่ายๆ เกริ่นก่อน เกริ่นก่อน เพราะยังไม่รู้กัน รอให้รู้กันก่อน รอให้มีมโนภาพร่วมกันก่อนค่อยใช้ the ตัวอย่างสุดท้ายสำหรับแบบฝึกหัด อี พี นี้นะครับ สวัสดีค่ะ ฉันนรี ฉันมาจากฝ่ายตรวจสอบอดิฉันยินดีที่ได้พบคุณค่ะ เราจะแต่งประโยคยังไง เราก็ Good morning I'm Nari นะครับ Good morning I'm Nari นรีเป็นคำนามเป็นกรรม ไม่ใช่กริยาต้องมี am มานำหน้า I'm from audit section ฉันมาจากฝ่ายตรวจสอบ I'm from audit section อ่า from แปลว่า จากเป็น preposition ไม่ใช่กริยาก็เลยต้องมี am มานำหน้า I ใช้คู่กับ am ประโยคนี้อ๋อมีส่วนของการแปลจากหลังมาหน้าหนึ่งคำก็คือ ส่วนฝ่าย audit แค่นั้นเองส่วนเนี่ยฝ่าย audit audit section เราคุ้นหูคำนี้อยู่แล้วครูมั่นใจว่าทุกคนน่าจะไม่พลาด ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น I come from ก็ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน I come from audit section นะครับ เราใช้รูปคำว่า come นั่นคือเป็นกริยาแท้ แล้วก็ไม่มีคำว่า am นะครับ ฉันดีใจที่ได้พบคุณค่ะ ก็เป็น I'm glad to meet you I'm glad to meet you glad เป็น adjective นะเป็นความยินดีละ เป็นความยินดี เป็น adjective เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี am นำหน้ากริยา สอง ตัว ตัวแรกก็คือ I'm glad เนี่ย ตัวนี้ห้ามอยู่ติดกัน ตัวที่ สอง คือ meet ต้องมี to มานำแค่นั้นเอง ง่ายๆ สั้นๆ หลักภาษาอังกฤษค่อยๆ แกะไป เดี๋ยวครูจะพาเราแกะเพื่อสร้างความเข้าใจให้มากขึ้น ฝากติดตามช่อง YouTube ของครู Speak It Now แล้วเราจะมาเจอกันในการฝึกพูดภาษาอังกฤษ ครูจะยังทำคลิปเรื่องของการฝึกพูดให้พวกเราเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะงานครูเข้าเลยตอนนี้ เจอกันครับ สวัสดีครับ